กลัวเป็นมะเร็งห้ามกินสิ่งนี้ทุกวันนะครับ ไม่ได้หมายความว่าห้ามกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สามารถยังรับประทานอยู่ได้ เพราะร่างกายเรามีตับมีไตที่ช่วยขับของเสียบางอย่างออกจากร่างกายได้ ของเสียบางอย่างเนี่ยถ้าสะสมในร่างกายนานๆ แล้วขับออกไม่หมดอาจจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ และทำให้เกิดมะเร็งได้ เช่น ข้อที่หนึ่ง เนื้อสัตว์ที่ผ่านกรรมวิธี จริงๆ เนื้อสัตว์ผ่านกรรมวิธีเนี่ยไม่ได้อันตรายนะ แต่สิ่งที่เราใส่เข้าไปต่างหาก เช่น สารกันบูดเกลือโซเดียมคลอไรด์ที่เกินความจำเป็น แม้แต่ว่าสารปรุงแต่งกลิ่นและรส อันนี้ถ้าสะสมในร่างกายมากก็จะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบและเกิดมะเร็งได้ ข้อที่สอง อาหารทอด จริงๆอาหารทอดก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเราทอดแบบ deep fry ก็คือทอดโดยใช้อุณหภูมิสูงเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ความร้อนเมื่อไปรวมกับอาหารก็จะกระตุ้นให้เกิดสารที่ชื่อว่าอะคริลาไมด์ เมื่อสารอะคริลาไมด์เนี่ยต่ำๆไม่เป็นไร แต่ถ้าสูงมากๆสะสมในร่างกายจะทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ทำให้เราสามารถเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้ ดังนั้นถ้าจะทอดแนะนำให้ใช้อุณหภูมิต่ำๆไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ข้อที่สาม อาหารปิ้งย่าง วิธีการโกงอาหารปิ้งย่างคือแบบนี้ ปกติอาหารปิ้งย่างเนี่ยจะมีน้ำมันจากเนื้อสัตว์หยดลงไป แล้วก็โดนกับถ่านด้านล่างหรือความร้อนด้านล่าง แล้วก็ระเหยขึ้นมาเป็นควันมาจับอยู่ที่อาหารปิ้งย่างทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระที่กระตุ้นให้เกิดมะเร็งได้ ดังนั้นวิธีการกิน ถ้าจะกินอาหารปิ้งย่างให้เลือกยี่ห้อที่มีเครื่องดูดฟันหน่อยอ่ะหรือร้านที่เวลาที่ปิ้งแล้วเนี่ยไม่มีการหยดลงไปข้างล่างแบบนี้มีการเก็บน้ำมันละกันลองไปสังเกตดูนะไม่พูดยี่ห้อนะ